ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมีเจ็ดวิธีนะครับในการแกล้งคนกากนะครับผมซึ่งคนกากนั่นน่ะเขาก็เป็นคนกากกันไปหนึ่งคำเพราะฉะนั้นเขาต้องโดนผมแกล้งนะครับผมเขาเรียกว่าบูลลี่ <laughs> จริงๆไม่ควรจะทำตามอย่างนี้นะครับแต่ว่าผมจะบอกว่าทั้งหมดนี่คือการแสดงนะครับผมเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้ป่ะ โอเคครับผมในวิธีแรกในการแกล้งคนกากนะครับทุกคนครับอันดับแรกคือผมจะให้คนกากอ่ะเดินเข้าไปในบ้านก่อนนี่คือแบบว่าคนกากนะครับตอนนี้มันน่าจะถึงเวลาเข้าบ้านของเขาแล้วนะครับคนกากทำอะไรอยู่คุยกับ เอ็น พี ซี แล้วผมใช้เอฟเฟกต์หายตัวอยู่นะครับผมทุกคนไม่จำเป็นต้องกลัวเรื่องนี้นะครับนะที่เหลือเราก็รอคนกากเข้าไปในบ้านนะครับผมนะคือกับดักสิ่งที่ผมจะทำอันแรกนะครับมันคือกับดักประตูนะครับผมนะผมคิดว่าเขาควรที่จะเดินออกไปจากการตัดต้นไม้ก่อนรอสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเขาจะเดินไปตัดต้นไม้ก่อนว่านะโอเคเฮ้ยเป็นไปตามแผนด้วยครับทุกคนโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราทำการเอากับดักประตูวางไว้นะครับนั่นก็คือว่าใช้ ที เอ็น ที นะครับทุกคนครับเฮ้ยไม่ต้อง ที เอ็น ที ก็ได้นะครับผมแล้วเราก็ทำการเอา ที เอ็น ที วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เป็นประตูของเขานะครับผมเอานี่วางไว้ pressure plate วางไว้นะครับเขาไม่ได้สงสัยหรอกครับผมว่าไอ้เจ้าคนกากคนกากไม่ได้สงสัยหรอกว่ามันมี pressure plate ของใครวางไว้อยู่นะครับผมผมมีความเชื่อไว้อย่างนั้นนะครับโอเคเรามาแอบดูคนกากกันต่อดีกว่าทุกคนครับ
One hour later.
คนกากได้ไหมเขาตอนนี้มันทำอะไรมันทำอะไรอะ เฮ้ยทุกคนอะไรวะ โอ้ยโอ้พระเจ้าช่วย คนกากทุกคนครับวิธีแรกเราอาจจะดูแย่ไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปดีกว่าครับผมไป โอเคนะครับผมในครั้งนี้นะครับทุกคนครับผมจะใช้วิธีการแกล้งคนกากนะครับให้เข้าไปใน Nether นะครับแล้วเขาจะไม่เจออะไรพอเขาออกมาปุ๊บผมจะ obsidian ในการอุดนะครับไม่ให้เขาออกมาได้นะครับผมทุกคนมาดูไม่ผมหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเอ้ยคนกากคนกาก เฮ้ยนายอะ เฮ้ยนูมาดูนี่สินายเรามีอะไรจะให้ด้วยอะคือถ้านายเข้าไปในนี้นะเว้ยมันจะมีเพชรอยู่อะนายเชื่อเราป่ะ คือมันจะมีเพชรอยู่เต็มไปหมดเลย เนี่ยพอนายเข้าไปแล้วนายออกมาได้อะนายจะได้เพชรมาเยอะแยะเลย ลองเข้าไปดู เฮ้ยนูเข้าไปดูสิเออ จะพาไปดูกล่องเด็กโอเคครับผมคนกาก คนกากเข้าไปแล้วทุกคนครับเราต้องค่อยๆในการทำนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวมันจะออกมาเดี๋ยวมันจะออกมา มันทำการออกมาทุกคนรอแป๊บรอแป๊บ เฮ้ย อ้าวอ้าว อ้าวติดเฉยติดใจประเดี๋ยวเราอ่ะเป็นไรอ่ะ หนูเป็นไรอ่ะทุกคนครับคือถ้าเกิดสมมติว่าเราอ่ะอยู่ในประตู Nether เพิ่งออกมาใช่ป่ะแล้วเราไม่ขยับไปไหนนะครับเราติดอยู่ใน Nether นั้นแล้วไม่สามารถกลับ Nether ได้นะครับผมทำให้เราติดอย่างนี้ตลอดกาลนะครับทุกคน <laughs> มันไงดูเร็วป่ะปล่อยไปตรงนี้ดีกว่าครับไม่อยากจะอะไรละลาก่อนนะคนกากเฮ้ยแต่ไม่อยากทรมานอ่ะเอางี้ดีกว่าอืม โอ้โอเคครับผมทุกคนครับกับดักนี้นะครับรู้หรือเงียบไว้นะครับผมกับดักนี้คือเมื่อเราเดินเข้าไปนะครับจงพิสตันจะทำงานครับให้เราสามารถเดินเข้าไปในห้องนี้ได้แล้วเมื่อเรากดสิ่งที่อยู่ในห้องนี้นะครับผมคือ ที เอ็น ที นะครับวันนี้ผมจะหลอกเจ้านูบนะครับผมให้มันโดน ที เอ็น ที ตรงนี้แล้วตายนะครับทุกคนเราไปดูกันนะครับนะว่าจะเป็นยังไงกับดักนี้นะครับผมบอกเลยว่าใช้ได้ผลนะครับหลายๆคนที่อยากเล่นนะครับแต่แค่เป็น obsidian นะครับผมเฮ้ยเอาของเล่นเปล่าเอาของเล่นเปล่า เฮ้ยเจ้าหนูมาดูดีสิอืม จะพาไปดูของดี ไปสิ ใช่แล้วเพื่อนไหนลองเข้าไปดู ดูอันตรายเหรอไม่หรอกนะเนี่ยรู้ป่ะถ้ากดนี่โมของเล่นมาแล้วลาก่อนนะนูบจะเพ้อเอื้อ โอ้พระเจ้าช่วยผมไม่ทันทำอะไรเลยนะเนี่ยเขาก็ตายซะแล้วสมแล้วครับผมเขาเป็นกากสมชื่อจริงนะครับสมชื่อว่านูบจริงๆป่ะดูวิธีที่ต่อไปเลยดีกว่าทุกคนป่ะโอเคครับผมในจุดนี้นะครับมันคือการว่าเราจะให้เจ้าคนกากปลากลัวไปนะครับผมแล้วเมื่อเขาปลากลัวไปได้นะครับนี่ถ้านายกระโดดไปได้ถึงยอด นายจะได้เพชรนับพันเม็ด แปลว่าถ้าเขากระโดดไม่ได้เขาจะได้เพชรนับพันเม็ดเพียงแต่ว่าเขายังไม่รู้นะว่าข้างบนเนี่ยมันคือหีบกับดักที่เต็มไปด้วย ที เอ็น ที เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าทุกคนรอ เฮ้ยเอ้าหนูสวัสดีเราไม่เจอกันนานแล้วเนี่ยนายหน้าตาดีขึ้นเยอะเลยเนี่ยนั้นแต่นายใส่ หมวกเพชรของนายน่ะนายรู้ตัวไหมว่านายหน้าตาดีขึ้นเยอะเลย น่าโอ้โห มานี่เราเพื่อนเดี๋ยวจะพาไปจิ้วของดี นี่นายลองอ่านป้ายนี้สิ ถ้านายกระโดดไปได้ถึงยอดนายจะได้เพชรนับพันเม็ดแน่ไม่ได้ยากไม่ได้ยากลองดูลองดูขึ้นไปขึ้นไป อืมนั่นแหละ ใช่เพื่อนนั่นแหละโอ้โห นี่หีบแล้วใช่ป่ะ แน่โอ้โหรอกระโดดกระโดดไปเออเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเพชรพัน เห็นไงได้เพชรไหม ว้าวได้เพชรด้วยโอ้ โอ้พระเจ้าทุกคน โอเคครับทุกคนครับซึ่งในวันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกับดักของเราก่อนนะครับนะกับดักในวันนี้นะครับทุกคนมันคือว่าเป็นกับดักที่เราต้องโดนระเบิดตายนะครับพอนูบทำการขุดเหมืองนะครับผมเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับคือเราจะมีปุ่มเนี่ยไว้หลอกล่อนะครับผมเนี่ยคือปุ่มกับดักที่แท้จริงเมื่อกดปุ่มเนี่ยกับดักแท้จริงจะบังเกิดนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้ผมจะให้นูบตกใจด้วยการที่ว่าคิดว่า pressure plate เนี่ยเป็น pressure plate ปลอมนะครับแล้วผมจะทำการสาธิตให้ด้วยการไปเหยียบให้ดูนะครับแต่มันไม่สามารถระเบิดได้แล้วพอนูบไปจะทำการกดปุ่มให้มันให้มันระเบิดตายปะดูกันดีกว่านะครับผมทุกคน
One hour later.
อ้าวเฮ้ยนูบสวัสดี นายสนใจขุดเพชรไหมอะเฮ้ยเรามีของให้ด้วยนะเอานี่ไปนี่ไปนี่ไปนี่โอ้โหเป็นนายต้องขุดเพชรได้เยอะๆแน่ๆเลยครั้งเนี้ย ปะนูบตามเรามาเร็วไปขุดเพชรกัน โอ้โห นี่นายกลัวเหรอวะเนี่ยว่าเราจะวางกับดักนาย ฮะ อืมกลัวเหรอไม่ไม่ไม่ครั้งนี้เราเราไม่วางกับดักนายหรอกนะเราแบบอยากจะให้เพชรมันดูดีอะนายนี่เอานุบไปไหนเนี่ย โอ้โหเพชรดูดิเห็นเพชรปะ อันนี้กลัวปะว่ามันคือกับดัก ไม่ไม่ใช่กับดักดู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  ไม่ใช่กับดักเห็นปะ อ๋อ กูบอกแล้วนาย ผิดพลาดที่หนึ่งทุกคนไม่เป็นไรครับถึงมันจะผิดพลาดเดี๋ยวผมฆ่านูบได้โอเคนะครับทุกคนครับซึ่งในครั้งนี้นะครับผมมันคือกับดักที่เรียกกันว่ากับดักให้นูบนอนใน Nether นะครับซึ่งกับดักอันให้นูบนอนใน Nether นั้นมีความหมายว่านูบเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นกากใช่ปะล่ะเนื่องจากเขาเป็นกากนะครับผมเขาจะไม่รู้กันว่าการนอนใน Nether ทำให้เกิดระเบิดขึ้นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับผมนูบไปทำการเปิดประตูเข้าบ้านตามที่ผมชักชวนไปนะครับให้ไปเอาของเล่นนะครับในบ้านแล้วเขาจะทำการนอนนะครับเมื่อนอนปุ๊บคาบูมทุกคนน่าจะรู้กันอยู่นะครับมันหมายผมหมายถึงอะไรหมายถึงแบบ อืมนะครับผมป่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าทุกคนไป โอเคครับตอนนี้ผมชวนนูบมาแล้วนะครับผมนะนูบ อืมนูบได้กำลังใกล้มาแล้วนะครับผมใน Nether นะฮะแล้วรอสักแป๊บนึงนะครับนูบถึงกันมาได้นะครับผมนะ นี่เฮ้ยนูบมาแล้ว เอ้าสวัสดีนูบเป็นไงบ้างอ่ะ ฮันแน่นูบรู้ป่ะวันนี้เราสร้างบ้านใหม่ให้นายด้วยนะบ้านพักตากอากาศเราเองอ่ะสวยป่ะนูบสวยป่ะสวยป่ะโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวก่อนอื่นพาทัวร์บ้านก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะเราทัวร์บ้านก่อนนะนูบนี่บ้านดูดูดีไซน์บ้านดูดีไซน์บ้านแค่มองจากกระจกยังสวยดูดิ โอ้โห ดีไซน์บ้านนั้นเรียบหรูอย่างงี้เป็นไงบอกแล้วมันสร้างจากแบบเราสถาปนิกแบบตั้งแต่สมัยปิกัสโซมาทำมานาย เป็นไงเขาเท่ป่ะ โอ้โหนุบป่ะเปิดประตูขึ้นมาข้างบนเลยดีกว่าข้างบนมีเตียงนะนุบคือนายนายจะนอนบนเตียงก็ได้นะอย่าเพิ่งนอนแล้วกันนะ โอเคนายก็อยู่ในบ้านนี้นะมีความสุขไว้เดี๋ยวเราจะทำการไปกับโลกปกติก่อน เฮ้ย bye bye เพื่อนฝันดีฝันดีตอนนี้นอนได้แล้วเพื่อน นะนุบ นุบนอนได้แล้ว โอ้ <laughs> ขบูมผมบอกเลยทุกคนครับ กากก็คือกาก นะโอเค วิธีนี้ก็ใช้ได้ผลอีกนะครับผมดูวิธีต่อไปดีกว่าครับผมป่ะ โอเคนะครับทุกคนครับซึ่งในครั้งนี้นะครับแผนการในครั้งนี้ของผมนะครับผมนั่นก็คือว่าตรงนี้เป็นกระจกนะครับผมเห็นปะเป็นกระจกสีฟ้านะครับและตรงนั้นจะเป็นหลุมนะครับผมที่เราสามารถกระโดดจากที่สูงลงมาข้างล่างได้นะครับผมไปทำการหลอกนูบนะครับผมให้กระโดดจากที่สูงนะครับลงมาข้างล่างแล้วผมจะทำการสาธิตโชว์ก่อนนะครับให้โดดมาตรงบล็อกนั้นนะครับผมแล้วผมจะรอดนะครับแต่นูบจะไม่รอดเพราะนูบต้องโดดลงมาและเขาต้องโดนสิ่งที่ผมทำกับดักเอาไว้แน่นอนครับผมเพราะว่าเขาคือนูบครับโอเคมาถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปทำการอัญเชิญนูบมาดีกว่านะครับผมนะนูบตอนนี้หายไปไหนวะไปตามเราขึ้นมานูบ แล้วสาธิตให้นายดูด้วยว่าเวลากระโดดเป็นยังไงนะนูบนะโถ คือแบบเพื่อเราไม่สาธิตแล้วนายจะไม่กล้ากระโดดอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่โอเคอะถูกป่ะนูบใช่ป่ะ นั่นแหละเราก็กลัวว่านายจะไม่กล้ากระโดดกลัวว่านายจะป๊อตอย่างงี้ไงโถ ปาปาโอ๊ะ อันนี้มีเล่นเหลี่ยมมีเล่นเหลี่ยม เอ้ยเดี๋ยวก็อดเพชรพันเม็ดหรอกนุ๊บถ้าเกิดนายเล่นเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะบอกเลย ปานุ๊บขึ้นบนเลยเมื่อไหร่จะขึ้นถึงวะเนี่ยนะนะ โอ้โหนานเหลือเกินแม่ ให้ตายเถอะโรบินเชสเคเดโรมิโอ นุบ อันแน่นายถึงหรือเปล่าเนี่ยนายถึงยังเนี่ยนายถึงเนี่ยนายถึงยัง ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใช่ไหม โอเคมาแล้วเราตาเราบ้าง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 นายขยับนะนายขยับนะ นายเพิ่งตีเรานะแล้วสาธิตให้ดูว่าเวลากระโดดอ่ะคือกระโดดยังไงคือแบบเห็นบ่อน้ำข้างล่างปะเราแค่กระโดดลงไปเว้ยหลบหลบหน่อยหลบหลบหน่อยหลบหลบหน่อย เราแค่กระโดดลงไปเว้ยนุ๊บกระโดดลงไปให้ถึงบ่อน้ำข้างล่างแค่นั้นเองแค่นี้เออเห็นปะเราก็จะรอดแล้วนุ๊บอ่ะตานายเรากระโดดมาบ้างเพื่อนนุ๊บเร็ว แน่เป็นไงเป็นไงบ้าง เออ โอ้โห ชะตากรรมของนุ๊บน่าสงสารนะครับทุกคนครับ โอ้พระเจ้าเขาไม่น่ามาเจออะไรอย่างนี้เลยนะครับเป็นสิ่งที่น่าสงสารมากนะครับผมกับอันดับสุดท้ายนะครับในการกำจัดนูบนะครับผมโอเคครับในเจ็ดวิธีการกำจัดนูบก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็สำหรับคนไหนนะครับที่มีเพื่อนเพิ่งเล่นนะครับ Minecraft ก็สามารถแกล้งเพื่อนได้อย่างนี้นะครับผมแต่กับผู้เล่นเก่าอาจจะแกล้งไม่ได้นะครับเพราะว่าผู้เล่นเก่านั้นเขาก็มีความโปร่งเขาอยู่นะครับผมโอเคครับก็ใช้ได้แค่ผู้เล่นหน้าใหม่นะสำหรับคนที่อยากจะแกล้งเพื่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคิดว่าถ้าคุณชอบวิธีไหนมากสุดก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมแล้วกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละบายวู้